เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็เลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่ เอ่อ ประธานบริษัทมาเนาะ อันนี้ผม ตอนนี้หนังสือผมมันเต็มแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ จะสังเกตเห็นหนังสือเต็มแล้วนะครับ ไม่สามารถรับได้แล้วนะครับ อ่า จนกว่าไอการอ่านเนาะจะเพิ่มขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดนไล่ออก อันนี้ผมก็รีบกดอัดก่อนเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ตัวคาดการณ์แล้วนะครับว่าน่าจะไม่รอดนะครับ ก็เลยอัดให้ดูเนาะว่าทำไม กรณีหนังสือเยอะนะ เอ้ยไม่ใช่เอกสารเยอะนะครับ ที่เรารับงานมาจากผู้มีตำแหน่งสูงกว่าเราเนี่ยนะครับ แล้วเราไม่สามารถเคลียร์ออกได้ได้ทันนะครับ ก็จะโดนอย่างนี้นะครับนะทำไมคุณไม่ทำงานเนาะ ก็คือเนื่องเนื่องจากงานมันเยอะเกินไปแล้วเราทำไม่ทันนะครับ ก็น่าเสียดายเนาะ เพราะว่าอีกนิดนึงก็จะได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว คือมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับ อ่า ก็ อันนี้ก็น่าจะถัดมาจากคลิปที่แล้วเนาะ ประมาณ เอ่อ สองสามบริษัทเนาะ เพราะว่าก่อนจะอัดคลิปอันนี้ก็โดนไปอีก โดนไล่ออกนะครับ เนื่องจาก เอ่อ โดนอะไรนะ ไม่มีตำแหน่งนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งไม่ขึ้นนะครับ มันดวงไม่ดีนะครับ อ่า สุดท้ายก็ต้องหางานใหม่เหมือนเดิม โอเค อ่า เริ่มต้นที่บริษัทที่ห้าสิบสองนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า อันนี้คือเราจะไม่เริ่มที่ตำแหน่ง เอ่อ พนักงาน เอ้ย เด็กฝึกงานแล้วนะครับ แต่จะมาเริ่มที่ตำแหน่ง เอ่อ พนักงานสัญญาจ้างแทนนะครับ ก็คือตำแหน่งที่อยู่เหนือเด็กฝึกงานหนึ่งตำแหน่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะเป็นตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่เราโดนไล่ออกก็คือผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ อย่างที่ผมบอกใน เอ่อ ท้ายคลิปที่แล้วนะว่า ถ้าเกิดว่าเรานะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เราจะโดนลดลงมาสองตำแหน่งก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ ถ้าผมอยู่ เอ่อ ผู้จัดการนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งพนักงานประจำหรือพนักงานทำงานเต็มเวลานะครับ อ่า อันนี้ยอดผมก็ใกล้แล้วนะครับ เหลืออีก สองพัน นะครับ สองพัน เหรียญก็จะได้ เอ่อ ซื้อรถนะครับ ซึ่งก็ต้องรอ รอลุ้นอีกว่าจะมี เคสของการซื้อรถเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเข้ามาก็อาจจะอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็น อี พี ต่อไป นะครับ ผมก็จะทำให้ถึง เจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็อาจจะเล่นสักพักหนึ่งเพื่อให้ได้ เอ่อ รถเนาะ ซึ่งถ้า ถ้ายังไม่ได้ก็น่าจะเป็น อี พี ต่อไป ถ้าเกิดคลิปไม่ยาวจนเกินไปนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็โอเค ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วผมอยากจะให้ กรณีเลื่อนตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรพวกนี้ไปอยู่ช่วงตำแหน่ง สองตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่ามัน มันโหดมากนะครับ โอกาสเลื่อนนะครับ ในตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากนะครับ ถือว่าน้อยไม่ ไม่ถึงกับน้อยมากนะครับ แต่ถือว่า ถือว่าน้อย เพราะเนื่องจาก เอ่อ ตำแหน่งพวกเนี้ย สามตำแหน่งเนี้ยมันอยู่ที่ อันนี้ หกสิบหก นะครับ อันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบสาม อันนี้ ห้าสิบสอง นะครับ ถือว่าเลื่อน ยังเลื่อน ยัง ยังพอเลื่อนขึ้นไปได้อยู่ นะครับ แต่อันเนี้ย ผู้ช่วยเนี่ยก็ถือว่าเริ่มยากแล้วนะครับ ผู้จัดการนี่คือผมแบบขึ้นมาประมาณหลายรอบแล้วนะครับ ไม่เคย ไม่เคยพ้นไปสักที แต่ตอนนี้ก็ ห้าสิบเจ็ด ละ ขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า จริงๆเร่งงานได้แล้วนะครับ เร่งงาน เร่งรัวๆนะครับ อี เอ็กซ์ พี พร้อมเงิน <coughs> อ่า งานบนโต๊ะณเวลานี้ก็น่าจะพอเร่งให้เลื่อนตำแหน่งได้แล้วนะครับ อ่า เรียบร้อย จริงๆเมื่อกี้นี้ เอ่อ ถ้างานไม่ล้นก่อนนะครับ ผม อ้าว ไม่เลื่อนขึ้นอีก ดวง ดวงจะไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ก็ถ้าเมื่อกี้เนาะ ตำแหน่งผู้ช่วยนะครับ ที่ผมเปิดใน ใน ในต้นคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า ผู้บริหารมาอีกแล้วนะครับ เนี่ย กรณีอย่างเนี้ย มันคือคลิปไอ้ตำแหน่งเมื่อกี้ ของต้นคลิปอะนะครับ ผู้ช่วย คือผู้บริหารมา มาถี่นะครับ มาประมาณ สามสี่ รอบติดเลย นะครับ แล้วแต่ละรอบก็คือเนี่ย หนังสือจะเยอะประมาณเนี้ยนะครับ ผมก็พยายามเร่งเคลียร์นะครับ แต่ไอ้สุขภาพเนาะ ก็ ก็ดันมีข้อจำกัด นะครับ ว่ากดทีนึงก็หายไปทีละ สามสี่ สามสี่ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อ่า มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อให้ตัว รีฟิลของเราจะ จะมีเนาะ แต่ก็ยังไม่ทันเท่ากับที่เรากด ประมาณนี้นะครับ เสียดายมากเมื่อกี้ผมอยากจะให้ดูว่าตำแหน่งผู้ช่วยเขาจะมีลูกน้องเนี่ยก็คือตำแหน่งปัจจุบันของเรากับ เด็กฝึกงานแล้วก็พนักงานประจำเนาะสองอันนี้นะครับตำแหน่งสามอันเนี้ย จะเป็นลูกน้องเราเราต้องมานั่งกดสามสามอันนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่แบบอัพเงินให้เราด้วยนะครับอัพเงินก็คือค่อยเพิ่มตรงเนี้ย นะครับเนี่ยนะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมไล่ถึงสักประมาณเจ็ดสิบแล้วผมจะกดทีหนึ่งนะครับ คือทำไมถึงต้องให้ถึงเจ็ดสิบนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยนะครับ อาจจะต้องเสียแบบพวก สุขภาพนะครับ ซึ่งมันก็แรนดอมเนาะ บางทีก็สิบ บางทีก็ยี่สิบ บางทีก็มากกว่านั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าเผื่อไว้ก่อนดีกว่า บวกกับ เราเหลือไว้ให้ให้ชินดีกว่า เพราะว่าขึ้นตำแหน่งผู้จัดการหรือผู้ช่วยผู้จัดการแล้วนะครับ เอ่อสามตำแหน่งเนี่ยเขาต้องใช้เรื่องสุขภาพของเราเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเผลอเลยได้นะครับ เพราะฉะนั้น เหลือสักประมาณเจ็ดสิบดีกว่า แล้วค่อยกดเนาะ พูดง่ายๆคือก็คือเหลือไว้สักประมาณสามสิบสี่สิบนะครับ หลังจากกดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ตำแหน่งสองปีนะครับ ก็คือซ้ำตำแหน่งสองปีก็คือโดนไล่ออกนะครับ เนื่องจากแบบเป็นพนักงานสัญญาจ้างด้วยนะครับ จริงๆก็คือ ตำแหน่งไหนก็โดนไล่ออกเหมือนกันนะครับ อ่า <coughs> เรียบร้อย อ่า น่าจะเหลืออีกประมาณ สุดท้ายกลับไปได้ฝึกงานนะครับ จากผู้ช่วยผู้จัดการ วนอยู่อย่างเนี้ยนะครับ วนไปวนมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ดูไอตัวโฆษณาเนาะ เดี๋ยวอาจจะพอสวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ คลิป ครับ ก็ มาต่อกันนะครับ เนื่องจากผมก็ไปกดดูนะครับ มันจะมีในเรื่องของการ เอ่อ ดูโฆษณาเพื่อรับนะครับ เงินเนาะ เพิ่มเติมเนาะ ก็แรนดอมอยู่ที่ประมาณสามร้อยจนถึงห้าร้อยนะครับ อยู่ <coughs> ที่ประมาณนี้เนาะ ผมเคยเจอสองร้อยด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็ ในเกมก็จะเป็นในเรื่องของการ เอ่อ ทำงานนอกเวลานะครับ ทำงานนอกเวลาเนาะ อย่างนี้ ก็เป็นการรับรายได้เพิ่มเติมเพื่อนำมาใช้จ่ายนะครับ ต่างๆเนาะ รายได้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่กดได้ทุกๆห้านาทีนะครับ ก็จะเอามาอัพพวกนี้เนาะ แต่ ส่วนรถเนี่ยผม ส่วนใหญ่มันจะขึ้นตำแหน่งตรงนี้เป็นต้นไปเนาะ มันถึงจะมีไอ้เรื่องของ รถเข้ามานะครับ อ่า เดี๋ยวรอลุ้นเนาะ เมื่อกี้ก็ตกงานเรียบร้อยนะครับ เร่งก่อน ยังไม่มีถึงลูกน้องเร็วๆนี้นะครับ เร่งไปก่อน <coughs> อ่า ตอนนี้เหลือ เหลืออีก เฟส เฟสของเรานะครับ ก็เหลืออีกประมาณ สี่ร้อย กว่า แล้วก็จริงๆต้องให้ขึ้นตำแหน่งสักประมาณสองอันเนี้ย หรือไม่ก็อันเนี้ย ชัวร์ๆคืออันนี้นะครับ ถึงจะมี เอ่อ เควสในการซื้อรถนะครับ เข้ามา ผมก็จะดูนะครับว่ามันจะช่วยเพิ่มเรื่องอัตราของการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ แล้วก็จาก จาก เอ่อ ตัวละครเนาะในการอัพเลื่อนตำแหน่งแต่ละขั้นเนี่ยนะครับ จะไม่ได้บอกว่าเออฉันได้ไปตำแหน่งงานนี้แล้วนะครับ แต่ตัวละครจะพูดไปในเชิงว่า เอ่อ ความพร้อมนะครับ ในเรื่องของการจัดการงานอาจจะไม่ ไม่พร้อมนะครับ <coughs> อ่า โดยสังเกตเนาะจากตำแหน่งในแต่ละขั้นนะ อ่า ตอนนี้เลื่อนตำแหน่งละ โอเค จะสังเกตเนาะว่านะครับ ตัวละครของเรานะครับ เนี่ย เริ่มแบบเหมือนประหม่าเนาะ เริ่มแบบกงกังวลนะครับ อ่า ว่าเออตัวเองจะรอดหรือเปล่านะ จากหน้าตาที่ตอนแรกตรงนี้ก็โอเคเนาะ มาตรงนี้เริ่มแบบหน้ามืดๆนิดนึงนะครับ อ่า แต่พอมาตำแหน่งตรงนี้หน้าเริ่มค้ำนะครับ เอ้ย ตาเริ่มค้ำนะครับ ตรงนี้ก็คือน้ำตาไหลเนาะ อ่า พอมาตำแหน่งนี้นะครับ หัวจะเริ่มเถิกขึ้นนะ เหมือนผม ผมเริ่มบางลงนะครับ นะครับ สังเกตนะครับ จากหัวเรียงเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยหยักขึ้นสองหลัก สอง สองรอยหยักนะครับ เปิดกล่องโดนัทเนาะ แล้วก็ไอการท้าทายนะครับ สามารถเริ่มจากไอตำแหน่งพนักงานอัตราจ้างได้นะครับ ลองกดดูเนาะ นี้นอนหลับนะครับในเวลางานนะครับ อืม ปึ๊บ อ่า ถือว่าผ่านเนาะ ได้เงินห้าสิบแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์นะครับ แต่ทำบ่อยๆติดๆกันก็ไม่ ไม่ มันก็เสี่ยงนะครับ แต่ผมก็ลอง ลองมาละ สามครั้งติดนะครับ ก็ทำได้ แต่มันก็จะเป็นการแรนดอมเนาะ เพราะว่าผมเคยเจอในเรื่องของการโดนไล่ออกนะครับ เอ่อ นี่นะครับ หลับในเวลางานนะครับ อันนี้เนาะ ก็คือกดท้าทายไปเนี่ยครับ แล้วก็โดนไล่ออกเลย เพราะว่าเหมือนหลับนับแอบหลับในเวลางาน ซึ่งจากใน ในเกมเนาะ มันก็ทำงานแบบ เนี่ยนะครับ จะเห็นกระจกด้านหลังใช่ไหมครับ วันเวลาผ่านไปนะครับ จากมืดสู่สว่าง แล้วก็จากมืดต่อนะครับ มันจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันไม่ได้นับวันเวลาเนาะ แล้วทุกครั้งที่มีการประเมินนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย มันก็คือประมาณปีหนึ่ง หนึ่งปีนะครับ คือค่าประสบการณ์ตรงเนี้ย หลอดสีเหลืองเต็มนะครับ ก็คือหนึ่งปีของเกม อ่า อีกนิดนึงนะครับ ก็จะเลื่อนตำแหน่งแล้ว ปึ๊บ อีกสามสิบวินะครับ เดี๋ยวผมขอกดอีกทีนึงนะ เพราะว่า จะได้รับ เอ่อ เงิน จากการดูโฆษณาเลื่อนตำแหน่งไปเลย อ้าว ไม่ขึ้นอีก อีกสิบห้าวินะครับ คือตอนนี้ผมอยากให้แฟ้มผลงานโผล่มาเยอะๆเนาะ เราจะได้เร่งทีเดียวเลย หกสิบอะถือว่าไม่เยอะมากนะครับ แป๊บเดียว คือไอ้สอง สองอันเนี้ยยังไม่เท่าไหร่ อันเนี้ยเริ่ม เริ่มใช้เวลาละ ส่วนผู้ช่วยกับผู้จัดการเนี่ย ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ กว่าจะได้อัพขึ้นไปอีกทีหนึ่ง โอเค อยากได้สมุด สมุด เออ ได้ อยากได้แฟ้ม แฟ้มมาแล้วนะครับ เก็บให้ทัน เก็บ เก็บให้ทัน ถ้าเขียวเยอะๆนะครับ ก็คือการแจ้งเตือนที่แบบ นานแล้วนะครับ ไม่ยอมมาเก็บสักทีประมาณนั้นนะครับ โอเค อยากได้คือได้เลยนะครับ ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมไปดูโฆษณา เดี๋ยวพอดไว้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ยอด เจ็ดหมื่น แล้วนะครับ ก็เหลือเคลียร์งานให้ขึ้นมาตำแหน่งที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ <coughs> คือเรื่องสุขภาพเนี่ยคือเราอัพยังไงมันก็ไม่พอเนาะ เพราะว่า ถ้า ถ้านับเรื่องของการ การอัพความสามารถนะครับ ก็แนะนำเนาะ ไอ้สุขภาพเนี่ยมันเราอาจจะยังไม่ใช้เยอะนะครับ ถ้าเราไม่เร่งมากเนาะ แต่เน้นเรื่องของไอ้ตัวทำการทำงานนะครับ เพราะว่าจะ จะ จะทำให้การทำงานมันเร็วขึ้นค่อนข้างเยอะ คือแรกๆอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อัพไปในไอ้หลายๆขั้นนะครับ <coughs> จะไวนะครับ คือสังเกตจากสมุดสักประมาณแรกๆประมาณ สองสาม เล่ม นะครับ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มไวขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมอัพไปตัวพูดคุยเนาะ ในเรื่องของรายได้นะครับ จากการที่การทำงาน นะครับ มันก็ช่วยเพิ่มนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างไว ปกติคือนิดเดียวนิดเดียวนะครับ ช่วงแบบ แรกๆเลยคือ พันสองพันเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ อ่า อันนี้ที่ผมแบบได้มาตรงนี้ได้เพราะว่าตำแหน่งผู้จัดการเนาะ เพราะว่ามัน ได้เงินอยู่ที่ สี่พัน เนาะ แต่ผมใช้ เอ่อ ตัวคูณนะครับ เงินบำนาญเป็นสองเท่า โอ้ โอเค ก็เดี๋ยวผมคลิปนี้ก็ถึงเป้าแล้วนะครับ ก็คือ เจ็ดหมื่น นะครับ อย่างที่บอกเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัว เอ่อ ตัวรถนะครับ ที่เราจะซื้อเนี่ยมานะครับ ผมก็จะอัดคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็หากสงสัยอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรืออยากพูดคุยนะครับ ก็ทักกันมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ